โอ้แต่ก็ไปสุรินเชิงกัน
หนูหนูหนูเลี้ยง
อื้อหนูเรียนที่การทำหนู
วิธีการทำ
นั่นไอ้ประกอบเม็ดไอ้ฉัน
มันตั้งตั้งเลย
อืม
กูบดลอมมัน
ก็ได้โซกุบเนี่ย
อืมยิงดังใช่ปะ
จังหวะที่ว่า
เออหนูพุกยักษ์
หนูยักษ์
อะดอก
ดักหนึ่งมัน
đúng anh
กูดุงไอ้ไปกูดวนนั่งเหรอ
đúng anhสิ่งแรง
ไอ้สุดต่อไหน
สิ่งแรงมันก็ยาสปัก
เออผู้พรางเลยวะ
ยาสปังด้วย
นี่ก็สับขั้นตอน
ต้มต้มหนู
โอ้กันในในพวกแซงว่ะเรนเนาะกันในมาให้อังยี่แต่อังพุนุ
อืม
คือจาเนี่ยบ่หัวหมูหัวหมู หางหมู
แคลเซียมกันแน่ง
แคลเซียม
อืม
มันเคี้ยวเลยนะแคลเซียม
ชิวกันแน่งคล้ายเลยฮะ
ติดคือเยอะเกาะ
ปิดดูมันจริงจริงแล้ว
จีน่ะ
จริงเก้าก็ได้ดูนะ
ล้างเขียงก่อนสักครู่คุ้มไหม
คมเด่น
มันเป็นโทรศัพท์มันเป็นมือถือ
เจ็บหัวใจว่ะ
คือระบบ
ทำยังไงกิน
ใครเสียงดังจัง
ไหน
คั่วบังคับทนิดคั่วให้กิน
ลาย
คั่วคั่วขมขม
อยู่บ้านไหนทำไมเสียงดังถึงนี่เลย
ไม่ใช่มีบ้านอนวยบ้านอากบโบบ้านตาหนูแล้วก็
ชื่อเสียงไอ้ด็อกเลย
เออ แล้วก็อัน
นี่มันใช่อยู่นี่แล้วบ้านนึง
มันดังถึงนี่บอกอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
ไม่หรอก อันนั้นพวกยาเขา เราอย่าไปยุ่ง
ทุไหน หนู กินไหม
สับเบาๆไหม
สบายไหม
เสียของเลย
หางหนูกระเด็นเลย
มันเยอะไหมตัวเนี้ย
ไม่
ไม่มี
มันเป็นหนูตุ๊ด
อืม
มันไม่มีใครอ่ะ มันไปศัลยกรรมตอนไหนไม่รู้
เยอะสัญญกรรมหนักอีตื่น
อืมเดี๋ยวตังค์
มันไปทำศัลยกรรม
แล้วก็ให้มันผสมพันธุ์มันจะผสมได้ไง มันเป็นกระเทย
ตัดเล็บออกห่วย คือไม่ตัดเล็บทิ้ง เสียดายขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้เสียดายฮะ
หึตัดทิ้งขนาดนี้เลยเป็นไร
ตัดทิ้งทำไม
เออ แต่มันไม่มีกลิ่นนะงี้
ของอร่อยแล้วนี่
หึ
พี่ลองกินดูแล้ว
เป็นไง
มันปกติเหมือนหนูนาเลย
ใช่เหรอ
อืม
กับหนูคือกันนะเนาะ
มันกินสะอาดก็อยู่หนูนาอีกเนาะ
อู้
อืมกิน
มันกินแต่ข้าวเปลือกกับ
ใช่กินสายกว่าหนูนาย
หัวอาหารปลา
อืม
มันกินผักอีกต่างหาก
หนู
ซื้อพี่ซื้อกวางตุ้งกับคะน้าให้มันกินอีกนะจะบอกให้
กวางตุ้ง
เออ
ผักกวาง
กวางตุ้งคะน้าผักบุ้ง
อ๋อ
เวลาอันแม่อาเก่งเขาปลูกที่สวนเขาเอามากำขายเป็นกำละสิบสิบใช่ไหม
อ๋อ
พี่ก็ซื้อทีละสี่ห้าหกกำก็โยนโยนโยนให้มัน พี่ก็ว่ามันกินสะอาดกว่าทุ่งนาอีกทุ่งนามันวิ่งกินมั่ว
อ่ะ เขาปลูกทำไมเราไม่ปลูก
ใช่ไหมอากินกระปุกอ่ะ
อะไม่
กระปุกขายป่ะ
เมียไอเฮงไง
อ๋อ
ไอเฮงไอเฮง
เนี่ยขยันเนี่ยนั่นเหรอ
ไอเฮงมันได้เมียคนบ้านตรอกแล้วเขาปลูกข้าวโพดปลูกผักบุ้งปลูกกวางตุ้งคะน้าอะไรเงี้ย
ก็ปลูกที่ไหน
บ้านเมีย
บ้านเมียตี้กับเขามันมีคลอง
เอาบ้านเมีย อ๋อมันมีน้ำตลอดเนาะ
คลองอะไรอยู่ เออ
เราก็ได้สูบขึ้นมาสูบบาดาล
อืม
ห่วยห่วย
ได้ยินเสียงไม่ได้จำไม่ได้ ใครไม่รู้นะโครงการแต่เสียงมาก่อน นี่ไปสำรวจนะหนู หนูในกระเทยรีบ
เออไปสำรวจไว้
รีบคัดออกเลย ไข่น้อยๆอะมันไม่ติดอยู่แล้ว ไข่ไม่มีเลยหนูไม่มีไข่
มันเกี่ยวอยู่บ่เรน
เกี่ยวฮะ
เนี่ย
มันผสมเลย
เออไข่มันต้องห้อยลงมาไง
อ๋อ
นี่ไม่มีเลย
ปล่อยไปมันนอนเฉยเพื่อนกันทันทีว่าเฮ้ยดิไม่สนใจ
แปลไวยากาจ้ะ
ใครกินบ้าง ก็น้องกินคนเดียว
เบียร์น้อยๆแต่ปืน
หึ
ที่ไหนก็จีนวะ
กินนะ
กินหนูอ่ะ
กระดิ่งแก้วถึงไป
จะเกิดอินแก้วเกิดอินแก้ว
เออ
แก้วเราอ้อแก้วพาเราอ้อยเกิดกลิ้นเลยเหรอ
เริ่มหน่อยหน่อยแก้ว
เกิดอินแก้วถ้าแก้วนะเราอ้อยหู
นี่กลิ่นดอกมันแก้วมา
เดี๋ยวเราเฮ้ย
ไม่แม่เบียร์เดี๋ยวไป
กินอะไร มันบูดหรือเปล่าเบียร์บูดเหรอ
อืม
เบียร์ผมนะ
กินกินอะไรกินตังกินตังตั้งเหรอ
ไอ้ผมผมคือน่ะเบียร์ปกติ
เอาถ้วยมาใส่จาน
ไป
ผมมัน
แล้วก็
มันแรงตัวเอง
ตำพริกให้พ่อมึงบังคับพ่อออกมาเลย
อืม
เมนูวันนี้คั่วหนูคั่วหนู
ขวนูครับพี่น้องบรรยากาศบันบัด
หนูตัวหนึ่งได้จานหนึ่งครับผม
โอ้เกี่ยวแล้ว
บรรยากาศ
ไม่ชอบ
เราเป็ด
กระเบื้อง
เราไก่กบกับขาแล้ว
เออเจอกระเบื้องไม่อยากจับเลย.